ล้างมือจนมือเหี่ยวแห้งทำอะไรได้บ้างคะ เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เราจะต้องล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ปัญหาที่ตามมาที่มีคน inbox เข้ามาถามเยอะมากเลยก็คือว่าล้างมือจนมือเหี่ยวมือแห้งไปหมดแล้วค่ะทำอะไรได้บ้างคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาบอก สี่ เคล็ดลับนะคะ ในการดูแลรักษามือของพวกเรากันค่ะ ข้อแรกนะคะ หลังล้างมือทุกครั้ง อย่าลืมทา hand cream ค่ะ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ทำให้น้ำในผิวเราเนี่ยมันระเหยไปได้ง่ายเกินไปนะคะ ข้อสองนะคะ อย่าลืมดูแลผิวอย่างล้ำลึกนะคะ ด้วยการ Mask มือนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยที่สูตรก็ง่ายๆเลยค่ะ ไปซื้อโยเกิร์ตรสธรรมชาติมานะคะ แล้วก็มา Mask มือทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ มาต่อกันที่ข้อสามค่ะ ข้อสามนี้ง่ายมากเลยนะคะ เราต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ วันหนึ่งนะคะ ดื่มสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรขึ้นไปได้เลยค่ะ เพื่อทำให้กักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ในผิวเราให้ได้ค่ะ ถ้าทำทั้งสามวิธีแล้วนะคะ ยังรู้สึกว่าผิวยังแห้งกร้านอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องมีตัวช่วยคือวิธีที่สี่ค่ะ คือการฉีดนะคะ สาร Hyaluronic Acid นะคะ หรือว่าตัวอุ้มน้ำเนี่ยเข้าไปบริเวณใต้ผิวเลยค่ะตัวไฮยาเนี่ยจะมีหน้าที่ในการดูดน้ำเข้าหาตนเองนะคะ เข้าไปในบริเวณที่เราฉีดนะคะ อย่างสมมติที่เราฉีดที่มือใช่ไหมคะ ก็จะทำให้กักเก็บความชุ่มชื้นเก็บน้ำหล่อเลี้ยงผิวไว้ใต้มือนะคะ ก็จะทำให้ทั้งริ้วรอยเล็กๆนะคะ ความหยาบกร้านความแห้งกร้านของมือเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ